สวัสดีค่ะ ชื่อคุณแม่มยุรีนะคะ ปัจจุบันคุณแม่ก็อายุ หกสิบห้า ปีแล้วนะคะ ปัญหาสุขภาพที่แม่เป็นตอนนี้ก็คือเรื่องสายตาและกระดูกนะคะ ปกติลูกๆก็จะซื้อซุปไก่มาบำรุง แต่คุณแม่พบว่าปัญหาเรื่องสายตากับกระดูกยังไม่ดีขึ้น ลูกๆก็หาอาหารเสริมมาให้ทานเพิ่มนะคะ ก็คือแคลโคป้ากล่องนี้นะคะ เป็นวิตามินชงดื่มที่มีสารสกัดที่ช่วยในเรื่องบำรุงสายตา บำรุงสมอง และมีแคลเซียมสูงถึง เจ็ดร้อย มิลลิกรัมนะคะ ทานแคลโคป้ากล่องนี้มา สอง เดือนก็พบว่าสายตาที่เคยพร่ามัว ก็เริ่มจะมองเห็นชัดขึ้น แล้วก็หัวเข่าที่เคยปวดตอนปั่นจักรยานก็ดีขึ้น ตอนนี้แม่ก็เลยหายปวดเข่า ก็ฝากถึงลูกๆทุกคนที่กำลังมองหาอาหารเสริมให้คุณแม่ ขอแนะนำตัวนี้นะคะ ทานแล้วดีมาก แคลโคป้ามีแคลเซียมสูงถึง เจ็ดร้อย มิลลิกรัม